เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ ดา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 
ไอ้จัดไอ้จัดไอ้จัด มาเร็วจัดได้เวลากินข้าวแล้ว
กำลังหิวเลยเฮ้ย ไม่ใช่หมา
หยุดเคาะได้แล้วโก คนสวยปวดหูมีอะไรก็ว่ามา
อ่ะคืออย่างนี้ว่าเลยเห็นแล้วว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าและคืออากงอาม่าในสิบปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย
พอแล้ว
เอาสั้นๆ
เออเอาให้เหมือนอายุของตัวเองที่เหลืออยู่อ่ะ
ได้เลยคืออย่างนี้ว่าจะเลี่ยอะไรเก็บเงินพวกนี้จัดงานวันเด็ก
โอ้พี่เพชรขอยืมหน่อยนะ อุ้ยตายอุ้ยตายพอตันคิดจะทำอะไรดีๆต้องเกิดอาเพศแน่
ๆไม่เป็นไรครับพลอยใสเดี๋ยวผมจัดการ
โกแล้วครับพี่
โกตันเอาความจริงมา
คือว่าเป็นคนเก็บเงินเลี่ยอะไรนะพอจัดงานเสร็จปุ๊บเงินเหลือเท่าไหร่อ้วนก็ใส่กระเป๋าปั๊บ
ไอ้เลว
แทนที่จะจัดงานฟุ่มเฟือยอะนะเอาเงินไปซ่อมฝาท่อระบายน้ำกลางซอยดีกว่าไหมเดี๋ยวเด็กตกลงไปแล้วจะแย่ เรียรายเงินไปสู้อุปกรณ์ดีกว่าแล้วให้พวกผู้ชายไปช่วยกันซ่อม
ไม่เราทำไม่เป็น
โอ้โห ทำไมพวกผู้ใหญ่ที่นี่ถึงได้ห่วยขนาดนี้นะโดยเฉพาะพวกผู้ชาย
โอ้โห นี่นายสำลี เห็นจะพูดดีแต่ปากเนี่ยวัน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 อะทำอะไรบ้างฮะ
สำลีก็จะเอาป้ายไปติดไว้นี่ไงว่าระวังตกท่อ
นี่แค่เขียนไปอย่างเงี้ยเด็กมันจะไม่ตกท่อหรือไงนางหูกลางหูกลางแล้วยังโง่อีกนะ
ถึงสำลีจะหูกลางเฮ้ยถึงสำลีจะโง่นะแต่สำลีก็ยังดีกว่าผู้ใหญ่แถวนี้ที่ไม่ทำอะไรเลย
นี่ไปจ้อยตัวมีสำรวมให้ให้ให้
เดี๋ยวครับพลอยใส เออแล้วคุณคุณจะไม่ทำอะไรบ้างเลยเหรอครับ
ก็สำลีทำแล้วไงเอ้ยมีป้ายไปติดไว้อะคงไม่มีใครตกลงไปหรอก
เฮ้ยแต่พลอยใสครับพลอยใสพลอยพลอย โอ้ยเด็กเพี้ยนเลย ไม่ประมาทแบบนี้เนี่ย
ระเบิดลงแล้วเสียกวง
ไม่ทราบว่าใครบังอาจมาถล่มร้านกวงวะ
เสียที่ถามไม่คิดนะครับเมื่อคืนเราเมาหลับอยู่กับเสียที่หลังร้านไง
ใช่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครทำถามโง่โง่
เออจริงด้วยถามโง่โง่ไม่น่าถามเลยเฮ้ย นี่กวงนะเป็นนายพวกมึงนะไว้ ไม่รู้ละมึงสองตัวต้องรับผิดชอบมัดจำไว้ก่อนคนละหนึ่งเท
ทำไมมันเกินนะครับ
เดี๋ยวก่อน มึงสองตัวนี่มาเกี่ยวอะไรด้วยวะไอ้เพชรไอ้จัด กวงนี่โดนมาเฟียมาถล่มร้านแบบแบบลมเสียนะเว้ย
พูดอย่างนี้มองไม่เห็นความดีความชอบ ที่มาในครั้งเนี้ย จะมาช่วยต่างหากเลย ฉันบอกได้เลยนะมองดูก็รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ฝีมือคน แต่เป็นฝีมือของ หมีแพนด้า
เฮ้ยนี่ทุกคนครับ ผมว่าผมรู้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ย มันเป็นฝีมือของ อีเป๋อ
อีเป๋อ
ใช่
ใครอ่ะ
อีเป๋อก็เป็นหมาไงครับ
หมาไอ้จ๊อดไปทำของเขาทำไม
อีเป๋อเนี่ยนะมันเป็นหมาที่ดุร้ายมากเมื่อวานเนี่ยร้านป้าโอก็โดนมาแล้วรอบหนึ่งนะกำลังเปียร์แชร์อยู่ดีๆอยู่ๆมันก็ปลุกเข้ามาโจมตีเฉยเลยอะ
ฟังดูก็รู้ว่าเรื่องแต่งใครก็จะไปเชื่อ
เอ้ยอีเป๋อมาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเล่นก็ใครไม่เล่นมาเล่นก็กวงกวงเดี๋ยวเจอดีแน่นอน
พัฒนาขึ้นมานะพี่มะ ยุให้คนขมาทะเลาะกันนี่ก็ทำได้นะเอาแล้วจะรู้เหรอมันอยู่ที่ไหน
อ่าสำลี เดินหูกลางเป็นจานดาวเทียมชนนะจะไปไหนไม่ทราบ
จะเอาข้าวไปให้เปิดที่กองขยะท้ายซอยหน่อย
โอ้
อีเป๋อ กองขยะท้ายซอย
พูดพร้อมกันอยู่ได้ ประสาท
โอ้ยเศรษฐกิจทางเช้งมันมันเงียบสงบอย่างนี้โอ้ยนักลงทุนตายหมดโอ้ย
โอ้โห ไม่มีใครเอาด้วยก็เลยมาจัดงานวันเด็กแบบเก็บเงินที่ให้ไปซ่อมท่อก็ไม่ไป
โอ้โห แล้วคุณล่ะครับไปมาหรือเปล่า
เปล่า เฮ้ย ฉันเป็นผู้หญิงนะจะให้ไปซ่อมท่อได้ยังไงแล้วทำไมนายไม่ทำ
เอ้า ผมเป็นเทวดานะครับจะให้ไปทำฝามาปิดท่อหรือไง
แล้ววิธีแก้ปัญหามีวิธีเดียวหรือไง
นี่โก งานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างหรอ
ว่าไม่อยากจะพูด
ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดพลอยสายกลับ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเมื่อกี้แค่ลีลาเฉยๆใจจริงอยากพูดใจจะขาดเลยนะงานว่าเนี่ยกิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยนะตั้งแต่นั่งรถถังขี่เก้าอี้นายก
โอ้
หรือไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูจับตาดูให้ดีนะว่าแต่วันนี้พวกตีตีหมวยหมวยมันหายตัวกันไปไหนหมดวันนี้ โอ้เซ็งจริงๆเลย อ่าอ่าสวัสดีครับคุณอภิสิทธิ์ วันนี้ไม่พาลูกมาเที่ยวงานวันเด็กของโกตันเหรอครับ
โอ้ยพวกเราไม่ว่างกำลังช่วยกันตามหาลูกตาทศ หายไปจากบ้านตั้งสามวันแล้วนะ ขอตัวก่อนขอตัวก่อนไป
เด็กมันหาย
เฮ้อเฮ้อ อย่างหัวเราะเป็นภาษาอิตาลีจัดงานวันเด็กแต่ไม่มีเด็กมาสักคนโอ้โห
แล้วทำไมไม่หัวเราะ
ไม่เคยมีผัวเป็นชาวอิตาลีหัวเราะไม่เป็น
เดี๋ยวนะ เสียงอะไรอ่ะ
ที่นี่จัดงานวันเด็กใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เจ้าหนูนี่มัน
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดา